สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SnapTech Review กับพี่ใหญ่กฤดาเสพมงคลเลิศครับ รายการในตอนนี้จะเป็นตอนของโทรศัพท์ตัวนี้เลยครับ Bigme Hibreak เป็นโทรศัพท์มือถือหน้าจอ e-ink เอาใจนักอ่านดูหน้าจอได้สบายตาและจุดขายหลักของโทรศัพท์มือถือตัวนี้ก็คือเรื่องของหน้าจอครับที่เป็นระบบ e-ink เหมือนกับการอ่านตัวหนังสือจากหน้ากระดาษ ใครที่เป็นสาย E Reader เนี่ยน่าจะคุ้นเคยกันดี แต่สิ่งที่แตกต่างจากตัวเครื่อง E Reader ทั่วๆไปก็คือเจ้าตัว Bigme Hibreak ตัวเนี้ยเขาสามารถใส่ซิมการ์ดได้ครับ โทรเข้าโทรออกได้ปกติทำงานได้เหมือนกับโทรศัพท์ Android ดีๆ ตัวหนึ่งเลย มาดูที่ตัวเครื่องกันก่อนครับ แกะกล่องมาครั้งแรกเนี่ยก็ต้องบอกว่าพี่ใหญ่แอบตกใจนิดหนึ่งเหมือนกัน เพราะว่าตัวเครื่องของเขาเนี่ยหน้าจอติดอยู่ตลอดเวลาครับ คือนึกว่าตัวเครื่องเนี่ยเปิดเครื่องมาตั้งแต่อยู่ในกล่องแล้ว แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็คือโทรศัพท์มือถือเขายังปิดอยู่ครับ แต่ว่าหน้าจอเนี่ยเขาติดค้างเอาไว้อยู่ตลอดเวลาถึงแม้เราจะปิดเครื่องอยู่ ตัวหน้าจอเองเนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่ ห้าจุดแปดสี่ นิ้วครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขามี สอง รุ่นนะฮะ ก็จะเป็นตัวหน้าจอขาวดำแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่พี่ใหญ่ถืออยู่อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอสีครับ งานประกอบของตัวเครื่องเนี่ยหลักๆ ดูแล้วถือว่าค่อนข้างโอเคเลย สวยงามดูดีดูพรีเมียม การประกอบ finishing เรียบร้อยครับ น้ำหนักของตัวเครื่องเองเนี่ยอยู่แค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัม ก็ถือว่าค่อนข้างเบาเลย แล้วก็ด้านหลังของตัวเครื่องเองเนี่ยเขาจะทำเป็นลายหนังกันลื่นนะฮะ พร้อมกับตัวหนังสือเขียนว่า Bigme มีกล้องหลังอยู่ตรงนี้นะครับ มีไฟให้ด้วย ตัวกล้องหลังของเขาเองเนี่ยความละเอียดจะอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล ส่วนกล้องด้านหน้าครับจะมีความละเอียดอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซล ด้านข้างของตัวโทรศัพท์มือถือเองเนี่ยก็จะมีช่องสำหรับการใส่ซิมการ์ด ช่องใส่ เอส ดี คือมันเป็นอันเดียวกันอะถาดใส่ซิมกับถาดใส่ micro เอส ดี แล้วก็มีปุ่มฟังก์ชันที่เราสามารถตั้งค่าเป็น customize ได้นะฮะ ส่วนอีกด้านหนึ่งเองเนี่ยก็จะเป็นปุ่มปิดเปิดครับ มีปุ่มเพิ่มลดเสียง แล้วก็ด้านล่างของเขาเองเนี่ยก็จะเป็นช่อง ยู เอส บี ซี สำหรับการชาร์จ ในกล่องเองเนี่ยเขามีแถมเคสมาให้ด้วยเป็นเคสใสเขียน Bigme ตรงนี้นะครับ แต่นิดนึงเองเนี่ยเวลาที่ใช้งานโทรศัพท์นะฮะหลังจากที่ได้เอามาลองใช้งานแล้วนะก็ต้องบอกว่าเจ้าโทรศัพท์ตัวนี้เองเนี่ยเขาไม่มีการสแกนหน้าหรือว่าสแกนลายนิ้วมือนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเปิดเครื่องคือถ้าใครที่ตั้งค่าล็อกเครื่องเอาไว้เนี่ยทุกครั้งที่มีการเปิดปิดเครื่องเนี่ยเราจะต้องใส่รหัสก็เหมือนกับโทรศัพท์รุ่นเก่านะฮะอาจจะติดตรงนี้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวมาดูในแง่ของการใช้งานกันครับ สำหรับในแง่ของการใช้งานครับ เจ้าตัว Bigme Hibreak เนี่ยเขารันด้วย Android สิบเอ็ด นะครับ มี Google Play Store ลงแอปพลิเคชันใช้งานได้เหมือนกับโทรศัพท์มือถือ Android ตามปกติทุกอย่างเลย ซี พี ยู ของเขาเองเนี่ยก็จะเป็น ซี พี ยู Octa-core สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ ครับ ซึ่งความเร็วในการทำงานเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีนะ มีความลื่นไหลพอสมควร พี่ใหญ่ลองใช้งานมาพักใหญ่ๆเนี่ยก็ ค่อนข้าง happy ครับ คือตัว ซี พี ยู ของเขาเนี่ยมันมันลื่นอยู่แล้ว แต่ว่าหน้าจอ e-ink เนี่ยก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าตัวหน้าจอเขาไม่ได้ออกแบบให้มีการแบบปรับเปลี่ยนหน้าจออะไรแบบรวดเร็วนะฮะ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าหน้าจอมีความกระตุกกระตุกอยู่บ้าง ซึ่งจริงๆก็ต้องบอกว่าไอ้ที่กระตุกเนี่ยกระตุกมาจากหน้าจอไม่ใช่กระตุกมาจากตัว ซี พี ยู ของเขา หน่วยความจำในเครื่องครับ ตัวเครื่องเองเนี่ยเขาจะมีหน่วยความจำเป็น แรม หก กิกะไบต์ แล้วก็มีตัว ROM มาให้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ซึ่งเราสามารถที่จะใส่ Memory Card เพิ่มเติมได้ด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้ในเรื่องของความจำเองเนี่ยก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ ตัวเครื่องเองเนี่ยมี Wi-Fi มาให้ มี Bluetooth มี จี พี เอส มี Gyroscope ก็คือพูดง่ายว่าใส่มาให้ครบทุกอย่างครับ เหมือนกับสมาร์ทโฟนดีๆตัวหนึ่งเลย ต่างกันแค่ตัวหน้าจอเขาเป็นหน้าจอ e-ink เท่านั้นเองในส่วนของหน้าจอเนี่ยจุดขายหลักของโทรศัพท์มือถือตัวนี้ เขาจะมีความละเอียดอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดจุดเก้า ดี พี ไอ ครับสำหรับรุ่นที่เป็นจอสี แล้วก็ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ดี พี ไอ สำหรับรุ่นที่เป็นจอขาวดำ ตัวหน้าจอเองเนี่ยเขามีความด้านนะฮะ สังเกตดูเนี่ยนะครับ มันจะไม่ค่อยสะท้อนแสงเท่าไหร่ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเวลาที่ใช้งานในกลางแจ้งสะดวกมากๆ ด้วยความที่เขาเป็นหน้าจอแบบด้าน แล้วก็ตัวระยะของหน้าจอกับกระจกเนี่ยแทบจะไม่มีเลย คือเวลาที่อ่านหน้าจอของเขาเนี่ยได้ feel เหมือนกับอ่านหน้ากระดาษจริงๆครับ
อันนี้มาลองถ่ายวิดีโอด้วยตัวโทรศัพท์มือถือ Bigme นะครับ คือถึงแม้ว่าหน้าจอของเขาเนี่ยจะเป็นหน้าจอ e-ink แต่ว่าเวลาที่เราถ่ายภาพนิ่งหรือว่าถ่ายวิดีโอเนี่ยเราก็จะได้เป็นวิดีโอสีตามปกติก็คือเหมือนกับโทรศัพท์มือถือทั่วๆไป แต่ว่าก็ต้องบอกตรงๆว่าด้วยความที่โทรศัพท์มือถือตัวเนี้ยเขาเน้นในเรื่องของการอ่านพวก E-book ด้วยหน้าจอ e-ink มากกว่า ก็เลยทำให้เรื่องของภาพนิ่งหรือเรื่องของงานวิดีโอ ไม่ได้เน้นเท่าไหร่นะครับ ในแง่ของการใช้งานก็คือพอใช้ได้แหละ แต่ว่าคงไม่ได้เน้นเหมือนกับโทรศัพท์มือถือตัวอื่นๆ ที่จะมาเน้นในเรื่องของฟังก์ชันของการถ่ายภาพหรือว่าการถ่ายวิดีโอ อันเนี้ยเน้นที่หน้าจอเป็น e-ink มากกว่าครับ
เวลาที่เราใช้งานตัวโทรศัพท์ Bigme เนี่ยนะฮะ เราปัดหน้าจอลงมาเขาก็จะมีเมนูการตั้งค่าเหมือนกับ Android ปกติเลย แต่ว่าเขาจะมีเพิ่มในส่วน e-ink Center ขึ้นมานะครับ ซึ่งเวลาที่เราเข้ามาตรง e-ink Center เนี่ย เราสามารถปรับตั้งค่าหน้าจอได้ครับ ว่าจะให้ตัวหน้าจอเนี่ยเขาทำงานในโหมดไหน คืออันเนี้ยแยกแต่ละแอปเลยนะฮะ มี Default นะครับ แล้วก็มีเป็นโหมด Magazine มี Comic นะครับสำหรับการอ่านการ์ตูน มีเป็นวิดีโอ แล้วก็มีเป็น Customize ที่เราสามารถที่จะตั้งค่าต่างๆได้เอง เราเลือกได้ครับว่าจะให้เป็น refresh rate แบบไหนเร็วช้าแค่ไหน มี full refresh frequency เองได้ครับว่าจะให้เขา refresh หน้าจอบ่อยแค่ไหน เท่าที่ได้ลองใช้งานมาเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าเจ้าตัว Bigme Hibreak ตัวเนี้ย อ่านได้สบายตามากๆ คือเวลาที่เราอยู่ในแสงจ้าๆ อยู่กลางแดดเองเนี่ยอ่านหน้าจอชัดเจนนะครับ ซึ่งตรงนี้จะแตกต่างจากโทรศัพท์มือถือทั่วๆไปที่เวลาที่เจอ แสงเยอะๆ อยู่กลางแจ้งแดดส่องเข้ามาที่หน้าจอเนี่ยแทบจะอ่านอะไรไม่ออก แต่ว่าตัวนี้ก็จะตรงข้ามกันคือยิ่งแดดแรงๆเนี่ยยิ่งอ่านง่ายครับ การอ่านตัวหนังสืออาการอ่านข้อความต่างๆเนี่ยทำได้ชัดเจน แล้วก็รู้สึกว่าถนอมดวงตาคือตาเราเนี่ยจะล้าน้อยกว่าปกติจากการใช้งานโทรศัพท์มือถือทั่วไป พี่ใหญ่ลองใช้พวกแอปพลิเคชันสำหรับการอ่านหนังสือครับ หลายตัวไม่ว่าจะเป็น Kindle นะฮะซึ่งอันเนี้ยแถมมาให้กับตัวโทรศัพท์มือถือเลย ติดมาให้กับตัวโทรศัพท์มือถือ หรือว่าจะเป็นแอปไทยอย่างพวกปิ่นโต หรือว่าจะเป็นวิบูลย์กิจที่เอาไว้อ่านการ์ตูนเองเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยครับ ใช้งานได้ลื่นไหลอ่านได้สบายถึงแม้จะรู้สึกว่าหน้าจอเขาเล็กไปนิดหนึ่งถ้าเทียบกับการอ่านจากเครื่อง E Reader จริงจังนะครับ แต่ว่าเราก็ได้เรื่องของความคล่องตัวในการพกพาในการจับถือถืออ่านแบบเนี้ยก็ถือได้นานๆ โดยที่น้ำหนักของตัวเครื่องเองเนี่ยเขาค่อนข้างเบาอยู่แล้ว เราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเมื่อยมือนะครับ ส่วนตัวแอปพลิเคชันอื่นๆ เองเนี่ยอย่างการใช้งานไม่ว่าจะเป็นตัว Facebook เอง หรือว่าจะเป็นการอ่านอีเมล หรือว่าจะเป็นการอ่าน ไลน์ อันนี้ทำงานได้ตามปกติให้ feeling แปลกๆดีเหมือนกัน เหมือนกับเวลาที่เราปริ้นสีออกมา คือ feeling เนี่ยเขาจะคล้ายๆกับการที่เราปริ้นสีลงกระดาษแล้วก็เอามาอ่านนะครับ อย่างเวลาอ่าน Facebook ก็เหมือนอ่าน Facebook บนหน้ากระดาษ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยด้วยความที่ว่าเขาเป็นหน้าจอ e-ink นะ แต่ก็ต้องบอกก่อนว่า ด้วยความที่เป็นหน้าจอ e-ink เองเนี่ยนะครับสีสันการแสดงสีเองเนี่ยมันจะไม่ได้สดใสเหมือนกับหน้าจอปกติ ก็ feeling เหมือนกับนั่นแหละอย่างที่บอกว่าปริ้นลงบนกระดาษออกมาอ่าน ในส่วนของเรื่องของวิดีโอบ้าง ตัววิดีโอเองเนี่ยมันจะมีความหน่วงอยู่นิดหน่อย ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องปกติของหน้าจอ e-ink อยู่แล้ว เพราะว่า refresh rate ของเขาจะไม่ได้สูงมากนะครับ โดยรวมเองเนี่ยเท่าที่ใช้งานมานะครับเทียบกับราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเก้า ยู เอส ดอลลาร์สำหรับหน้าจอขาวดำแล้วก็ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ดอลลาร์สำหรับหน้าจอสีนะฮะหรือถ้าเทียบเป็นเงินไทยเนี่ยจะอยู่ประมาณ แปดถึงเก้าพัน บาทนะครับสำหรับใครที่ชอบอ่านเอกสารบ่อยๆ หรือว่าคนที่ชอบอ่าน E-book เป็นทุนอยู่แล้วเนี่ยนะครับหรือใครที่ชอบ e ink เป็นการส่วนตัวนะฮะหน้าจอ e ink แบบพี่ใหญ่เองเนี่ยค่อนข้างจะชอบหน้าจอ e ink เป็นการส่วนตัว พี่ใหญ่ว่าตัวนี้เองเนี่ยเหมาะมากๆสำหรับการใช้เป็นโทรศัพท์มือถือเครื่องที่ สอง ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่าครับ ถ้าเทียบกับค่าตัวของเขา และทั้งหมดนี้ก็คือตัว Bigme Hibreak ขอบคุณสำหรับการรับชมรายการในตอนนี้ครับ อย่าลืมกด subscribe YouTube Channel SnapTech Zone แล้วก็กดไลค์ Facebook Fanpage SnapTech Zone ไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ